มาอยู่ที่ yunomorionsen นะครับ ตรงคลองเตย คนว่างงาน บรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นเลยนะ มันไปอยู่ญี่ปุ่น ดูรอบๆ บรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นนะ เขาไม่ให้ถ่ายด้านใน ก็เลยดูบริเวณรอบๆนะครับ รอบๆก็ น้ำร้อนช่วยเยอะเลย ออนเซ็นน้ำร้อนมากนะครับ ร้อนสุดๆเลย ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่น อยู่กรุงเทพก็มี คนเยอะเหมือนกัน เยอะมาก เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับ